ร้อยความรักถักทอใจ สานสายใยวันเกษียณ มุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวปิยวรรณ เทพนิช และนางกันกมล ช่างวาด นางสาวปิยวรรณ เทพนิช ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ ประจำสาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด บิดาชื่อ นายสวาท เทพนิช มารดาชื่อ นางสงบ เทพนิช บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้า หมู่ที่แปด ตำบลชะมาย อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติการศึกษา จบระดับมัธยมศึกษา มศห้า จากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน เข้ารับบรรจุวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เข้ารับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ณ วิทยาลัยเทคนิคพังงา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ณ วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง ปัจจุบันมีวิทยาฐานะชำนาญการ พศสอง ณ วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง นางกันกมล ช่างวาด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ประจำสาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก บิดาชื่อ นายไม ทองทุ่งหลวง มารดาชื่อ นางลำไย ทองทุ่งหลวง บ้านเลขที่ สิบสี่ทับสาม หมู่ที่แปด ตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติการศึกษา จบระดับมัธยมตอนต้น จากโรงเรียนดรุณศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนวชิราโปลีเทคนิคสงขลา ระดับอนุปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราช และระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ประวัติการทำงาน เข้ารับบรรจุราชการวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้ ร้อยสามสิบสอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เข้ารับราชการตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายไปดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ คศสอง ณ วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจสัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมารวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน